มาที่เรื่องของโอลิมปิกกันหน่อยละกันคุณผู้ชมครับคณะกรรมการโอลิมปิกสากลครับตัดสินใจเลื่อนการเลือกเจ้าภาพโอลิมปิกแล้วก็พาราลิมปิก
ค่ะ
ในปี 2030 เนี่ยออกไปก่อนนะคือตอนแรกก็บอกว่าจะเลือกอยู่แล้ว
โอ้โฮ อืมอืม
มันเหลือชาติแค่ไม่กี่ชาติเหลือแค่ 2 ชาติ
อืม อืม
แต่ปรากฏมันยังไม่พร้อมอ่ะ
ค่ะ
ข้อมูลยังได้ไม่ครบขอเลื่อนไปก่อนละกันไปดูกันหน่อยนะฮะ
อืม
ก่อนหน้านี้ครับมีรายงานว่า IOC ครับจะเลือกเจ้าภาพโอลิมปิกและพาราลิมปิกฤดูหนาว 2030 ในการประชุมปีหน้าที่มุมไบประเทศอินเดียนะครับแต่ว่าล่าสุดครับคริสตอฟดูบี้ผอ.การบริหารของโอลิมปิกเกมครับบอกว่าการตัดสินใจนี้จะถูกเลื่อนออกไปก่อนครับ ดูบี้บอกนะครับว่าคณะกรรมการบริหารของ IOC เนี่ยต้องการเวลามากขึ้นเพื่อปรึกษาดูข้อมูลเชิงลึกกับผู้ที่เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมกีฬาฤดูหนาวและคณะกรรมการพาราลิมปิกสากลครับ โดยทางดูบี้นะครับบอกว่าในตอนแรกเนี่ยเราตั้งเป้าว่าเราจะทำการเลือกเจ้าภาพสำหรับการแข่งขันฤดูหนาว 2030 ในปี 2023 ก็คือปีหน้าแต่มันชัดเจนแล้วว่าตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลที่เพียงพอต่อการตัดสินใจ
So that is clear.
และเราต้องการให้ผู้เชี่ยวชาญของเรานั้นมีข้อมูลในมือเพิ่มมากขึ้นก่อนนะครับ
Now, when the targeted dialogue is open is then a recommendation from the Commission to take the
สำหรับ เมืองที่เสนอตัวเป็น เจ้าภาพโอลิมปิก เกมฤดูหนาว
forward. We are not there yet.
2030 ครับ จนถึงตอนนี้เหลือแค่2ชาตินะจริงๆก็ไม่น่านานนะ
อืม ค่ะ
What
น่าจะพิจารณาได้ไม่ยาก
about
นั่นสิ
the war?
เหลือแค่2ชาติ เท่านั้นนะครับก็คือเมืองซอลต์เลกซิตี้ของสหรัฐอเมริกา
Would that give more
และเมืองซัปโปโรของประเทศญี่ปุ่นนะ
stability, as I said? And
ครับ
want to be clear here, there was no conclusion.
ก่อนหน้านี้ เข้าใจได้ครับว่าอาจจะตัดสินใจลำบากว่า
It was a
อืม
จะพิจารณาเลือกให้ใครเป็นเจ้าภาพเพราะว่าก่อนหน้า
very preliminary discussion.
นี้
The idea was
มี แวนคูเวอร์ของแคนาดา
floated, so much more to come in this respect.
และบาร์เซ โลนาของสเปนด้วยแต่ว่าแวนคูเวอร์กับบาร์เซโลนาเนี่ยถอนตัวไปแล้ว
ค่ะ อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับว่าข้อมูล
We are not targeting an election
แค่ ซอลต์เลกซิตี้กับซัปโปโรเนี่ยเขาบอกปีหน้าเนี่ยไม่ทันนะ
in 2020.
อาจจะต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยไง อาจจะต้องละเอียดอ่อนนิดนึงนะคะ
นะ ครับผม
ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเกาะสนามข่าวเช้าเอามารายงานกันต่อนะคะ